จูเนียร์จ้ะจูเนียร์ตอบว่า
ไม่น่าชื่อจูเนียร์ ราศีกัน
กัน
ทำไมต้องกัน ไม่น่าชื่อจูเนียร์
ไม่คือวันนั้นผมโทรไปหาเขาแล้วเขาทำเสียง
เฮ้ย
เฮ้ย
เศร้าๆ
เฮ้ยยังไง
โทรไปหา
ไม่ใช่
ยังไงยังไงยังไงยัง
เขา
ไม่คือนัดกันไปดูเล่นละครเรื่องเดียวกันแล้วก็
ไง เล่นเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เล่นคู่กันค่ะ
เล่นคู่กันครับ
เรื่อง
เรื่องน่านฟ้าชลาลัยครับ
น่านฟ้าชลาลัย
เล่นละครด้วยกันก็เลยโทรไปหาเขา
แล้วไงโทรไปหาเขาแล้วเขา
ใช่เหมือนนัดกันจะไปห้องตัด ประมาณนั้นแล้วเขาทำเสียงเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เขาชวนกันไปห้องตัดเหรอ เล่นละครด้วยกันต้อง
ไป
ทำไมต้องไปดูห้องตัดด้วยอ่ะเขาก็ตัดกันไปสิ
ชวนไปห้องตัดเหรอ
มันวันสุดท้ายของตัดอะไรอยากไปดูว่าอยากรู้ครับประมาณนั้น
อยากรู้
ไม่ถ้าไม่ไปห้องตัดไปห้องตุ๊ดไหมล่ะ
อ๋อ
มันว่างเลย ไม่ต้องทำงานด้วย
หมายถึง
สุดท้ายไปห้องตัดไหม
ไปห้องตัดด้วยกัน
แล้วคุณสังเกตไหมว่าเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
พอยังเอาลงไม่ได้ ยังเอาลงไม่ได้
ผมพยายามถามแล้วครับ
เขาไม่ยอมบอก
เขาไม่ยอมตอบเขาแบบเขาเลี่ยงตอบ
อ๋อ เลี่ยงตอบเอา
ผมคิดว่าใช่
เอาตอบเลยวันนี้ตอบเลย
ไม่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นทำไม
วันนั้นแค่เพิ่งตื่นมั้งคะหรือว่าแบบ
เสียงมันก็จะแบบแหบๆเล็ก
ใช่
แค่เพิ่งตื่นเองเหรอ
ๆจูเนียร์คนตื่นมาแล้วรับโทรศัพท์กำลังนอนอยู่แล้วมีกรี๊ดโทรศัพท์เฮ้ยว่าไงวะ เป็นไปไม่ได้ เนี่ยมีอะไร
เออ
อะไรเงี้ยร่างกายของมนุษย์อ่ะมันไม่พีคไปเลยหรอกเพิ่งตื่นอ่ะ
เออ เออ หนูรับแล้วหนูพูดว่าไง
อืม แล้วเสียงมันจะขึ้น
อ๋อ
เหมือนสะอึกสะอื้นนิดหนึ่ง
จมูกเหมือนแบบ
แต่
เหมือนจะร้อง
เออ
จริงไม่ใช่ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่
ใช่ผม ว่าเขาเศร้า
แล้วยังเชื่อมั่นอยู่นะจริงๆไม่ใช่นะราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
รอดูรอดู
เวลาคุยกับจูทีไรก็คือ
อะไร
จู
รู้สึกจูเนียร์
เรียกเขาว่าจู
อ๋อตกใจหมดเลย
เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ยคนนี้ตอบคนนั้นคนนั้นตอบคนนี้
แปลกๆ
คืออะไร
แปลก
ผมบอกว่าถ้าเรื่องไม่ดีผมจะตอบเขา
ยังไงนะเราตอบจูเนียร์เพราะว่า
จูเนียร์เพราะว่าโทรไปทีไรก็ดูอ้างว้างตลอดเลยอ่ะ
นั่นแน่
อ้างว้าง
ดู
โทรไปทีไรแปลว่าโทรไปบ่อยมาก
ที่ เวลาหนูโทรไปอะค่ะหนูพอแยบถามยังไงอะอยู่กับใครอะเงียบเงียบ
ทำไมต้องอยากรู้อยากรู้ทำไม มีอะไรป้ามีอะไรไหม รับบทชาวบ้านแปดค่ะ
หนูเป็นชาวบ้านเหมือนกันหนูอยากรู้
อยู่กับใครตลอดเลยมันยังไง
เธออยู่กับใครทำไมเธอถึงบอกแบบนั้น
ไม่อยู่คนเดียวผมอยู่คนเดียวผมนั่งเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
โกหก เจ้าชู้
<laughs>
เขาอยู่คนเดียว
แล้วไม่แล้วเหตุการณ์ก็ไม่ได้ไปถึงเจ้าชู้ได้ แต่สุดยอดถือว่าทำข่าวบันเทิงได้ดี ไปก่อน